สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแยกกอบอนสีชายชลกันนะคะ เรามาดูกันว่าบอนสีกอนี้จะได้ต้นกี่ต้นนะคะ เรามาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าแต่ละต้นเนี่ยหัวเขาจะใหญ่แค่ไหนค่ะ วันนี้เราให้ผู้เชี่ยวชาญแยกค่ะ กอนี้เลี้ยงไว้ประมาณสามปีแล้วค่ะ รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะคะที่ต้องแยกเขานะคะ แต่ทีนี้ว่าเพื่อการเจริญเติบโตของเขานะคะ ถ้าแยกกระถางอีกหน่อยมันจะแตกหน่อมากกว่านี้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจแยกดีกว่าค่ะ ค่ะเห็นหน่อสีแดงหน่อนึงนะคะ ป้ายสีตั้งแต่เล็กเลยค่ะ ต้นแม่เขานะคะ มาตอนแรกต้นนิดเดียวเองนะคะ สีสวยตั้งแต่แรกเลยค่ะจะได้กี่ต้นเนี่ย
โอ้โห น่าจะหลายอยู่
ระวังโดนต้นเล็กหักนะ
อืม
อุ้ยหัวใหญ่อะเฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เอากรรไกรไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องใช้หรอกมันพันกันเฉย
มันอยู่นานไง กกนี้อยู่มาเป็นปีหลายปีเลยแหละ สามปีได้มั้งเนี่ย รู้อย่าให้ใบขาดนะ
ๆอ๋อ
ไหนดูหัวขาวๆเลย ว้าว อุ้ย หัวจะใหญ่งั้นเลยวางไว้ก่อน วางเถอะเดี๋ยวต้องล้างน้ำอีกรอบเองได้ โอ้ย ใหญ่กว่าไข่ไก่อีกอะ มีต้นเล็กระวังนะ ต้นเล็กอะนั่นน่ะต้นเล็กก็ยังมีหัวเลย
นี่
นี่ เท่าไข่นกกระทาได้ไหม เดี๋ยวสิ อืม ไข่ไก่เบอร์ศูนย์เลยอะต้นนู้นอะ โอ้ใหญ่ใหญ่อันนี้นกกระทาหรือว่าใหญ่กว่า
นี่มีหัวทุกต้นเลย
ไหน โอ้ หัวใหญ่ด้วย พี่ดีๆนะอย่าให้ใบขาดนะ ใบเขามาสวยแล้วอะ ไหนลองดูอีกแถบนึงดิหมุนล้อมรอบหน่อย โอ้โอเค เขานับผิดอะพอจริงๆแล้วมันได้หลายต้นอะ ตอนแรกนึกว่าสี่ต้นนะ นี่นี่คือต้นแรกเลยมั้งเนี่ยหัวนี้ใหญ่สุดปะอันเนี้ย
นี่
คือหัวใหญ่สุดใช่ไหม
ใช่
นี่คือต้นแรกต้นแม่เลยแหละที่ซื้อมาก็คือต้นเดียว ใหญ่กว่าไข่ไก่อ่ะ ใหญ่กว่าไข่ไก่เบอร์ศูนย์ แยกกอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้บอนรวมทั้งหมดเจ็ดต้นนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ แล้วอยากทราบความคืบหน้าฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย